Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะ ข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นในเรื่องของ Digital Bank ของฮ่องกงนะคะ ซึ่ง Digital Bank แห่งเนี้ยชื่อว่า ZA Bank นะคะ ZA Bank ของฮ่องกงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็ได้มี CEO นะคะ ที่ชื่อคุณโรโนอยู่นะคะ แล้วคุณโรโนอยู่เนี่ย ก็นะคะมี License Digital Currency Exchange อยู่ สอง เจ้านะคะ ที่มาทำงานร่วมกับ ZA Bank นะคะ ก็คือทางเจ้าของ โอ เอส แอล แล้วก็เจ้าของ HashKey นะคะ แล้วก็ สอง บริษัทเนี้ยพอมามี partner กับ ZA Bank เนี่ย เขาก็ได้เปิดโอกาสให้ทำการแลกเปลี่ยนเงินที่เป็นเงิน fiat กับเงินดิจิตอลนะคะ อย่างเช่นว่าแลกเปลี่ยนเงินฮ่องกงดอลลาร์กับเงินดิจิตอล แลกเปลี่ยนเงินหยวนกับเงินดิจิตอล หรือเงิน ยู เอส ดอลลาร์กับเงินดิจิตอลได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะต่างกับไทยนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็น exchange ของไทยที่เป็น digital currency จะต้องแลกเปลี่ยนกับไทยบาทเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ย ZA Bank ก่อนหน้านี้คือ offer service ต่างๆ เนี่ยผ่าน license exchange เนี่ย ก็คือคนที่เขาถือใบอนุญาตการเป็น exchange อะแค่ สอง รายนะคะ ก็คือ โอ เอส แอล กับ HashKey นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจะขยายนะคะ ตรงเนี้ยให้กับ Digital Currency Firm อื่นๆ มาร่วมกันทำงานด้วยนะคะ ก็คือใครอยากจะเป็น partner ร่วมกันสร้างรายได้กับ ZA Bank นะคะ ก็สามารถเข้าไปเข้าร่วมได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ทาง ZA Bank นะคะ ก็เรื่องของรายได้นะคะ ก็จะกำไรไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ทางอยู่นะคะโรโนอยู่ก็เลยคาดหวังไว้ว่าอ่ะรายได้ไม่เยอะเป็นเพราะว่าเขามี partner แค่ โอ เอส แอล กับ HashKey สองรายนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นระบบแบบเดิม การจัดหารายได้แบบเดิมเนี่ย มันก็จะมีรายได้เข้ามาน้อย กำไรก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าพอเปิดให้บริษัทอื่นเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้นะคะ เรื่องของรายได้มีมากขึ้น และถ้ารายได้มีมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ทางบริษัททางธนาคารนะคะ ZA Bank นะคะ ก็จะนะคะ increase its staff strength นะคะ ก็คือเพิ่มการจ้างงานพนักงานของแบงค์นะคะ เพราะว่าเขามี digital currency expansion นะคะ คือตอนนี้เขายังไม่จ้างงานเพิ่ม แต่ว่าถ้าหลังปีหน้าไปแล้วโมเดลที่เขาปรับใหม่เนี่ยประสบความสำเร็จเขาก็จะจ้างงานเพิ่มนะคะ โดยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ทางเอ่อ ZA Bank นะคะ ก็ได้เข้าร่วมมาเป็น partner แบบหลวมๆนะคะ กับเกือบๆหนึ่งร้อย firm เลยนะคะ โดยใช้ Registry Data ของประเทศฮ่องกงนะคะ มาร่วมกับการทำงานกับเว็บสาม firm นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ในเรื่องของ banking นะคะ มันก็มีแค่ไม่กี่แบงค์นะคะ ที่ยอม provide option ในเรื่องของ digital asset นะคะ คือหลายแบงก์ก็ต่อต้าน digital asset นะคะ แล้วทีเนี้ยแบงก์ไม่กี่แบงก์ที่ทำการเข้าร่วมกับ digital asset เนี่ยค่ะ อย่างเช่น Silicon Valley Bank หรือ Signature Bank เนี่ย มันก็เจ๊ง มันก็ล้มละลายไปแล้วนะคะ ZA Bank เนี่ยก็ ก็เลยได้รับแรงกดดันค่อนข้างมากนะคะ ว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะก็แม้ว่าประเทศจีนนะคะ จะแบน digital currency นะคะแบบว่าเงินที่เป็นคริปโตที่คนทั่วโลกซื้อกันได้นะคะ แล้วก็เงินคริปโตที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ back กันด้วยเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ คือถอน บี ที ซี ถอน อี ที เอช อะไรมาก็ถอนเก็บไว้เป็น ยู เอส ดี ที บ้างแหละ เก็บไว้เป็น ยู เอส ดี ซี บ้างแหละนะคะ บี ยู เอส ดี บ้างแหละนะคะ พวกนี้มันจะ back ด้วยเงินดอลลาร์ใช่ปะแล้วจีนอ่ะเขาไม่ต้องการที่จะให้เก็บเงินดอลลาร์ไว้มากอะค่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าเขาปล่อยให้คนจีนอะซื้อ digital currency ได้เป็นอิสระนะคะ ก็เท่ากับว่าคนจีนอะจะต้องอ่ะซื้อคริปโตเหล่านั้นได้เป็นอิสระ แล้วพอขายคริปโตเหล่านั้นอะจะขายเป็นหยวนเลยมันก็ลำบากใช่ปะแต่ถ้าขายแล้วพักเป็น stable coin ซึ่งเป็น ยู เอส ดอลลาร์อย่างเงี้ย มันก็จะง่ายกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย ก็แปลว่าคนจีนอะเอาเงินไปซื้อดอลลาร์ เออ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอะประเทศจีนก็จะทางพลังของเงินหยวนก็จะน้อยลงนะคะ จีนก็เลยยังคงแบนดอลลาร์อยู่นะคะ แต่ฮ่องกงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินหยวนเขาใช้เงินฮ่องกงดอลลาร์ ทีเนี้ยก็เลยเปิดเสรีเรื่องของ digital asset เต็มที่เลยนะคะ และธนาคารของประเทศจีนเนี่ยเขาก็นี่นะคะ approach digital currency firm interested in setting up shop in Hong Kong นะคะ ก็ธนาคารจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศฮ่องกงเลยนะคะ เข้ามาทำธุรกิจกับ digital currency firm ต่างๆนะคะ แล้วก็มาตั้งหน่วยงานในประเทศฮ่องกงเลยนะคะ ติดตั้ง shop ร้านค้าต่างๆนะคะ เปิดให้มี financial service สำหรับคนฮ่องกงได้นะคะ แล้วก็แบงก์ของจีนนี่แหละ แบงก์ที่ควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยแหละนะคะพอเข้ามาในฮ่องกงอ่ะเขาจะทำอะไรเขาก็ทำได้ใช่ปะแล้วเขาก็มาเข้าร่วมเว็บสามอีเวนต์ต่างๆด้วยในฮ่องกงด้วยนะคะ ซึ่งหมายความว่าความต้องการที่จะแบนคริปโตอ่ะมันไม่ได้มาจากแบงก์ของจีนนะคะ แต่มันมาจากภาคส่วนการเมืองมากกว่านะคะ ก็ทีนี้ก็คือนะคะ มันก็จะเป็นการสนับสนุนการแข่งขันกันใน industry ของเรื่องทาง digital asset มากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้ชาติตะวันตกมีอำนาจมากเกินไปใน digital asset นะคะ ก็เขาก็แข่งขันกันอยู่แค่นั้นนะคะ ถ้าแข่งขันกันอยู่แค่นั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีโอกาสท้าทายความสามารถอะไรมากนะคะ คนก็จะมีแต่คนหน้าเดิมๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนใหม่ๆเข้าไป แล้วเอาความรู้ใหม่ๆมาเป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรม digital asset นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในโลกนะคะ ทุกคนที่ใช้ digital asset เลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ ตัว Government New Receptive Stance Toward Digital Currency นะคะ คืออย่างนี้ ประเทศฮ่องกงเนี่ย เมื่อก่อนนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ anti เว็บสาม anti เรื่องของ Digital Asset พอสมควรเลยนะคะ แต่พอนโยบายออกมาใหม่เนี่ยนะคะ มันก็ไอตัวจุดยืนของรัฐบาลประเทศฮ่องกงเนี่ย มันก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทำให้ ก็ทำให้มีอย่างน้อยอ่ะ แปดสิบ Service Provider เกี่ยวกับคริปโตเนี่ย ที่ confirm แล้วนะ ว่าจะมาลงทุนในประเทศฮ่องกงเนี่ย ก็ได้เอาเงินมาที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ plan to settle in ฮ่องกงเลยนะคะ คือเขาต้องการที่จะลงทุนในประเทศเอเชียนะคะ แล้วก็บริษัทเหล่านั้นเนี่ย ถามว่าถ้าเขาต้องการลงทุนในประเทศเอเชียเนี่ย แล้วเขามีสาขาเดียวเลย ทั้งบริษัทมีสาขาเดียวในโลกเลย คือที่ America หรือแบบที่แบบที่ไหนดีอะไกลๆที่อังกฤษอย่างเงี้ย แล้วมีสาขาเดียวเลยนะ แล้วยังไงอะคะ ก็ ก็แค่นั้นเหรอ คือแล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะให้คนเอเชียมาร่วมลงทุน หรือว่ามาเป็น partner กับคนเอเชียก็ต้องเดินทางตลอดเวลาเหรอคะ คือเขาก็คงไม่ทำอย่างนั้น เขาก็แบบควรที่จะตั้งสาขาในประเทศในทวีปเอเชียนะคะ แต่เขาคงจะไม่มาตั้งในประเทศไทยหรอกนะคะ ก็เขาก็เห็นว่าตรงฮ่องกงเนี่ยก็มีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับหลาย ๆ ประเทศนะคะ ฮ่องกงก็ใกล้ไต้หวัน ใกล้ญี่ปุ่น ใกล้เกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ก็ไม่ไกลมากจาก Southeast Asia นะคะ มันก็เลยเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดในเรื่องของคริปโตนะคะ แล้วก็นะคะ อีกสาเหตุหนึ่งที่คนเขาร่วมเอ่อนิยมจะตั้งสาขาในประเทศฮ่องกงเนี่ยก็คือ lower tax นะคะ ภาษีต่ำนะคะ clear cut legislation นะคะ ก็คือกฎหมายเนี่ยไม่มาระรานเรื่องคริปโตมากเกินไปนะคะ แล้วก็ easy resident permit นะคะ ก็เรื่องของการหาที่อยู่เงี้ย คนต่างชาติจะเข้ามาอยู่ มันก็อยู่ง่ายอะนะคะ ก็ทำให้ fintech firm ก็สนใจมากขึ้นนะคะ ก็ต้องลุ้นกันนะคะว่าธนาคาร ZA Bank เนี่ยเขาจะกำไรไหมนะคะ คิดว่าน่าจะไปได้ดีเลยนะคะ ข่าวต่อไปนะคะก็คือข่าวของ OpenAI นะคะ ก็ทาง OpenAI นะคะ คุณแซมอัลแมนนะคะ ก็มีคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ X.AI นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย โดยไม่ใช่มาจากคุณแซมอัลแมนนะ แต่มาจากอีลอน มัสก์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ เขาก็แชร์ความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็ ทางแซมอัลแมนกับอีลอน มัสก์เนี่ย พอเขาพูดถึง X.AI อ่ะ แล้วพวกเราจะแบบ เอ๊ะ X.AI มันคืออะไรนะ ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ คือ X.AI เนี่ยนะคะ มันเป็น Artificial Intelligence Company นะคะ บริษัทที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เลยนะคะ คืออย่างนี้ส่วนมีรายงานมานะคะว่า อีลอน มัสก์นะคะ สร้างบริษัทที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ไปแล้ว คือ Tesla เป็นของ อีลอน มัสก์ Twitter เป็นของ อีลอน มัสก์ แต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นไง Tesla ขายรถ Twitter คือ เป็นโซเชียลมีเดีย <laughs> ขายอะไร ขายอ่าเขาก็ได้เงินจากยอดโฆษณา ได้เงินจากยอด Subscriber ยอดอ่าติ๊กถูกสีฟ้าอย่างเงี้ยอ่า Twitter ก็ได้เงินจากตรงนั้น Tesla ก็ได้เงินจากการขายรถขายของที่ระลึกอย่างเงี้ย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าทางอีลอน มัสก์เขาสนใจใน เอ ไอ มากๆ แล้วอยากที่จะหารายได้จาก เอ ไอ เนี่ยค่ะ ตัวเขาเองก็คิดว่าเขาควรจะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ซึ่งบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ย ชื่อว่า X.AI นะคะ ก็เป็นชื่อบริษัทที่จำไม่ยากนะคะ ซึ่งก็นะคะ เขาก็ได้คอมเมนต์มานะคะ กับเรื่องนี้นะคะ คือในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย มันก็ดูนิ่งๆนะ ดูไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่นะคะ มันเริ่มจะมาดัง เริ่มมามีที่สนใจมาแบบมากพอสมควรนะคะ มีคนมาสนใจมากเลยเนี่ย ก็เพราะว่า ChatGPT นะคะ คือทั้ง ChatGPT แล้วก็ตัวแชทบอทเนี่ยค่ะ มันจะเป็น GPT สี่ GPT สามจุดห้า หรือรุ่นก่อนๆหน้านี้นะคะ มันใช้งานได้จริงแล้วมันใช้งานได้ดีกว่าที่พวกเราคิดมากเลยนะคะ แม้ว่าทางบริษัท OpenAI จะทำอย่างอื่นได้ แต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของ ChatGPT อ่ะทำให้คนเริ่มตื่นตัวเริ่มสนใจเรื่อง artificial intelligence มากๆเลยนะคะทำให้ทาง traditional company นะคะ บริษัทเก่าๆ แบบบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมที่มันดูน่าจะโบราณแล้วแหละนะคะ ก็เริ่มมาสนใจใน เอ ไอ มากขึ้นนะคะ โดย Microsoft นะคะ เขาก็ซื้อหุ้นบางส่วนนะคะ ในบริษัท OpenAI นะคะ ไม่ใช่ทั้งบริษัทนะ ซื้อแค่บางส่วนนะคะ แล้วก็ทำการ integrate ChatGPT กับ Bing Browser นะคะ หมายความว่า คือถ้าเมื่อก่อนอะเวลาปีอะไรดี ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ใช่ปะถ้าเมื่อก่อน สองพันสิบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณ search ใน Google อะคุณจะเจออะไรที่มันเอ่อหาได้ง่าย แล้วก็เป็นอะไรที่มันแบบ เออ มันมีความรู้ดีอย่างนี้นะคะ แบบเหมือนกับว่า พอเรา search จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษอะใน Google รู้สึกว่ามันฉลาดอะใช่ไหม หาอะไรเราก็หาเจอ แต่ว่าถ้าเป็นใน bing dot com อะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะถ้ายกตัวอย่างปี สองพันสิบ อย่างเงี้ย คือ Bing มันก็ดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษจะจะพิมพ์จะ search อะไรคือ ยอดของการ search ก็ให้ดูน้อยกว่า แล้วมันก็ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า Bing เนี่ย ในตอนนี้คือเขา integrate ChatGPT เข้าไปแล้วนะคะ คือถ้าเรา search ใน bing dot com เนี่ย เราก็จะเหมือนคุยกับ ChatGPT เลยนะคะ คือ ChatGPT จะช่วยเรื่องของ Search Engine พอสมควรเลยนะคะ ก็ทีนี้นะคะก็ในเรื่องของ Crypto Market นะคะ ก็มี เอ ไอ Token มากมายเลยนะคะ แล้วก็เมื่อหลายเดือนมาเนี้ยนะคะ ทางราคาของ เอ ไอ Token นะคะ ก็ขึ้นพอสมควรเลยนะคะ หลายเหรียญเลยนะคะ ก็อย่างเช่น วันก่อนที่ยกตัวอย่างไปเหรียญ Arctic นะคะ แล้วก็มีเหรียญ Ocean นะคะ เหรียญ The Graph นะคะ แล้วก็มีเหรียญอะไรอีกนะ เหรียญ Fetch เอ ไอ นะคะ ประมาณนี้นะคะ คือขึ้นราคาแบบหลายเท่าตัวเลยนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ก็ไม่ใช่แค่บริษัทคริปโตแล้วก็ Microsoft นะคะที่สนใจนะคะ แต่ว่า Google ก็สนใจเรื่อง เอ ไอ ด้วยนะคะ แล้วก็แม้ว่า Bard จะทำได้ไม่ดีเท่า ChatGPT ก็ตามนะคะ Amazon ก็มี เอ ไอ นะ Amazon มี Artificial Intelligence Venture ที่ชื่อว่า The Bedrock นะคะ Elon Musk ก็มี อ่า Elon Musk บอก ก็เพื่อนฉันมีหมดทุกคนน่ะทำไมฉันจะมีบ้างไม่ได้นะคะ Microsoft มี ChatGPT Google มี Bard Crypto มี เอ ไอ Token ตั้งหลายตัว เออ นะ Amazon มี Bedrock แล้วทำไม Tesla จะไม่มีอะไรเลยสักอย่างอะแบบ Elon Musk ก็เลยแบบมี X.ai นะคะ เป็นของตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อใครเขามาทำเองใช้เองเลยนะคะ แล้วก็จะเอาเนี่ย X.ai นะคะ มาใช้งานกับ Tesla Car นะคะ แล้วก็ คือทาง Sam Altman นะคะ เจ้าของของ OpenAI อะค่ะ ซึ่งเขาเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกับทาง Elon Musk นะคะ เขาก็แบบกลัวนะคะ เขากลัวว่า Elon Musk เนี่ยจะทำให้ตัวเองอะเสียรายได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ ไปคอมเมนต์นะคะว่า concerning นะคะ แบบว่าน่ากังวลอะแบบบริษัท เอ ไอ ของคุณมันน่ากังวลจังเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขากังวลว่าคุณภาพของ เอ ไอ ที่ Elon Musk สร้างเนี่ยมันไม่ดีพอ หรือเขากังวลว่านะคะ ทาง Elon Musk จะมาทำให้ตัวเองเนี่ยแบบเสียฐานลูกค้าไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณแซมอัลแมนนะคะ เจ้าของ OpenAI ChatGPT เนี่ย ก็พิมพ์อีโมจิหัวเราะนะคะ rolling on the floor laughing emoji นะคะ ก็คืออีโมจิขำกลิ้งเลยนะคะ ก็ Elon Musk เขาก็โพสต์ตอบกลับนะคะเขาไม่ยอมนะคะ แบบ เอ้ยอะไร มาคอมเมนต์ฉันว่าบริษัทของฉันมันน่ากังวล แล้วก็มาส่งอีโมจิหัวเราะใส่ฉันเนี่ยนะมันก็ May Altman be with you นะคะ แล้วก็บอกว่า คือนะคะ Why am I here? You were chosen. Altman is with you นะคะ ก็แบบเหมือนกับบอกว่า เอ่อ May Altman be with you ก็คุณ Altman เนี่ยที่เป็นเจ้าของ ChatGPT เนี่ย ก็ขอให้เขาไปอยู่กับคุณเถอะนะคะ เราไม่ต้องการเขานะคะ เราไม่ต้องการเขาเราก็สร้างนู่นสร้างนี่ได้นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ คือแม้ว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่แบบ sarcastic นะคะ แบบเหมือนกับเสียดสีโดยอ้อมอะไม่กล้าพูดตรงๆนะคะ กลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาท แต่ว่าคือมันก็ตอบไม่ได้นะคะ ว่าเป็นแค่เพื่อนกันมาคอมเมนต์แกล้งกัน หรือว่าแบบ คือเขาเป็นคู่แข่งกันจริงๆนะคะ ก็คือทางเนี่ยนะคะ Elon Musk นะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เขาจะมาสร้างบริษัท X.ai อ่ะเขาก็มาออกมาต่อต้านนะคะ คือเป็นกลุ่มของคนเลยแหละนะคะ A group of industry stalwart researcher and expert นะคะ คือกลุ่มคนกลุ่มนึงอะที่เก่งคอมเก่ง เอ ไอ เขามารวมตัวกันในมีนาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วเขาออกมาต่อต้านว่า เฮ้ย ไม่เอา เอ ไอ ฉันเกลียด เอ ไอ ฉันเกลียดเทคโนโลยีอย่างนี้นะ Elon Musk ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในคนนั้นด้วยนะ ซึ่งคนเขาก็อึ้งกันแบบ ฮะ อะไรนะ คือ Elon Musk พูดแบบนั้นว่าฉันเกลียด เอ ไอ แต่สุดท้ายมาสร้างบริษัทที่เป็นบริษัท เอ ไอ ซะเองอย่างเงี้ย แปลว่าอะไร แปลว่าที่เขามาพูดอย่างนั้นนะ แปลว่าคือเขาอะไม่อยากจะให้บริษัทอื่นแบบพัฒนาไกลเท่าที่ไกลเกินกว่าที่ อยากจะทำนะคะ แบบเหมือนกับว่าอ่าอีลอน มัสเนี่ยออกมาต่อต้านเพราะว่า มี GPT สี่ แล้ว แล้วก็ GPT ห้า กำลังมา และอีลอน มัสบอกว่าไม่อยากจะให้มี GPT ห้า เพราะมันฉลาดเกินกว่ามนุษย์ เพราะหุ่นยนต์มันแย่มนุษย์ดีอย่างนี้นะ แต่อีลอน มัสกลับมาสนใจ เอ ไอ ซะเองนะคะ กลับมาอยากสร้าง GPT ห้า ในเวอร์ชันของตัวเองนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า เขาอะ ไม่ใช่ anti เอ ไอ หรอก แต่เขาอะอยากจะให้ เอ ไอ แบบ อยากจะให้เขาเป็นเจ้าของ เอ ไอ เองอะไม่ใช่ว่าให้คนอื่นเป็นเจ้าของ เอ ไอ ที่ก้าวหน้าล้ำยุคนั้นนะคะ ก็คนเขาก็งงๆกันว่าเอ๊ะตกลงทำไมอีลอน มัสมาสร้างบริษัท X.AI สำหรับข่าวต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง stablecoin นะคะ ก็คือ stablecoin นะคะ ทาง Circle CEO บอกว่า กฎหมายที่ว่าด้วย stablecoin ที่จะออกโดยรัฐบาล America ค่ะ มันจะเป็น moment สำคัญเกี่ยวกับการ พัฒนาอนาคตของดอลลาร์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดย ทางสสของรัฐบาล America นะคะ เขาเรียกว่า House ของ ยู เอส นะคะ เขาออก draft นะคะ ซึ่งคือร่างของบิลนะคะ ซึ่งคือกฎหมายนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเทียบกับไทยเนี่ย ก็คือของไทยเนี่ยก็จะมีกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะ โดยที่ ของไทยเนี่ยจะเป็นการที่สสจะออกพระราชบัญญัตินะคะ แต่ว่าของทาง America เนี่ยเขาไม่ได้มีแบบ พระราชะอะไรแบบนี้ไง เขาก็แบบกฎหมายก็คือกฎหมายเลยอย่างนี้นะคะ เขาจะใช้คำศัพท์แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ ทางสสของ America นะคะ เขามีกรรมาธิการหนึ่งซึ่งคือกรรมาธิการการบริการทางการเงินนะคะ แล้วก็ ในกรรมาธิการเนี้ย เขาก็มีกรรมาธิการย่อยนะคะ คือเนี่ยที่เขาลง YouTube นะคะ เป็นกรรมาธิการวิสามัญนะคะ ซึ่งมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย พูดง่ายๆก็คือกรรมาธิการในสสเนี่ยของ America นะคะ ซึ่งคือ ก็พวกสสด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่สสเขาเชิญมานะคะ เขาทำการคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง stablecoin bill นะคะ ซึ่งคือกฎหมายที่มาจำกัดสิทธิ์ stablecoin เพื่อ ให้ประโยชน์กับ user นะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์กับภาครัฐของ America ด้วยนะคะ คือทุกกฎหมายมันออกมาเพื่อจำกัดสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็มันก็จะมีประโยชน์ด้านอื่นที่เสริมเติมแต่งเข้ามานะคะ แล้วก็กฎหมายเนี้ยนะคะ มันเริ่มถูกเขียนขึ้นครั้งแรกนะคะ มาจากการที่นะคะ อ่ะร่างนี้มันถูกเผยแพร่ในเมื่อ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ร่างนี้จะถูกออกมาแถลงแบบเป็นสาธารณะ แล้วก็เปิดให้สาธารณะได้มารับฟังจากทางคนของภาครัฐโดยตรงเนี่ย แล้วก็สามารถตั้งคำถามได้เนี่ย สิบเก้า เมษายนนะคะ แต่ว่าร่างนี้ เริ่มคุยกันว่าจะเขียนจะออกกฎหมายมากำกับ stablecoin ครั้งแรกค่ะ จากการที่ ยู เอส ที นะคะ ซึ่งมี algorithmic stablecoin นะคะ คือมันเป็น algorithmic stablecoin ของค่าย Terra นะคะ เขาล่มจมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ทำให้ คือ ทางรัฐบาลของ America เขากังวลนะคะว่านี่นะคะ stablecoin มันจะนำมาสู่ fraud นะคะ ซึ่งคือการคดโกงนะคะ แล้วก็จะนำมาสู่การที่เอ่อเกิด stablecoin depeg แล้วก็ทำให้คนที่ถือ stablecoin เนี่ยสูญเสียเงินจำนวนมากนะคะ ซึ่ง America เขาก็ต้องการที่จะกำจัดการเกิด depeg และกำกับกำจัดการเกิด fraud นะคะ เพื่ออการทำอย่างนั้นเนี่ยนะคะ เขาก็เลยอ่าเนี่ยนะคะ หัวข้อข่าวเนี่ยมันให้รู้ว่า Circle CEO ออกมาคอมเมนต์กับกฎหมายว่าด้วย stablecoin ใช่ไหม แต่ว่า กฎหมายเนี้ยนะคะ มันเป็นการเหมือนกับออกมากำกับ algorithmic stablecoin โดยเฉพาะเลยนะคะว่า algorithmic stablecoin เนี่ย มันจะ back ด้วยคริปโตไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ มันจะต้อง back ด้วยเงินจริงนะ เท่านั้นนะ ซึ่งก็หมายความว่า decentralized stablecoin algorithmic stablecoin ต่างๆเหล่านี้มันจะไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้อีกต่อไปแล้ว มันจะต้องเป็นแบบ stablecoin ที่ back ด้วยเงินดอลลาร์จริงๆ เหมือน Circle เหมือน บี ยู เอส ดี นะคะ เหมือน ยู เอส ดี ซี นะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ stablecoin จำนวนมากในตลาดคริปโตก็อาจจะเสียหายครั้งใหญ่นะคะ อาจจะสูญเสียทั้งรายได้ แล้วก็อาจจะสูญเสียทั้งแบบ ทางเรียกได้ว่า อืม partner ไปนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะ คือเห็น Exchange ไทยหลายเจ้าค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้เอาเหรียญ เอฟ เอ็กซ์ เอส เข้ามานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคือ เอฟ เอ็กซ์ เอส เนี่ยมันไป back เหรียญ Frax แล้วถ้าสมมติว่าอนาคตอะค่ะ Frax ต้อง back ด้วยดอลลาร์จริง แล้ว เอฟ เอ็กซ์ เอส ก็จะไม่มีค่าอีกต่อไป แล้วถ้า Exchange เหล่านั้นเนี่ยเขาถือ เอฟ เอ็กซ์ เอส ไว้จำนวนเยอะมากนะคะ เขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะแบบ คือเขาอาจจะขายขาดทุนอะ หรือว่าเขาอาจจะ ขายไม่ออก หรืออาจจะเสียค่าแก๊สในการขายเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า มีคนที่ใช้ Exchange นั้นอะแล้วเชื่อใจใน Exchange นั้นแล้วแบบอยากลองเสี่ยงนะคะ แล้วแบบไปซื้อเหรียญ เอฟ เอ็กซ์ เอส หรือเหรียญแบบ อื่นๆที่ไปมา peg เหรียญ Algorithmic Stablecoin ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็พวกนั้นก็จะลำบากนะคะ อย่างแบบ Algorithmic Stablecoin ก็มีเยอะในตลาดนะคะ คือเขาอะ America เขาค่อนข้างจริงจังนะ กับการที่บอกว่าเปลี่ยนให้ stablecoin ที่ back ด้วยคริปโตอะมันเป็น back ด้วยเงินจริง เพราะว่าเนี่ย ตรงนี้ออกนี่นะคะ propose สอง year moratorium on creating, originating and issuing endogenously collateralized stablecoin นะคะ ซึ่งคือแบบ ในรอบ สอง ปีมาเนี้ยนะคะ ต้อง ไอมูลค่าของ stablecoin เนี่ยต้องถูก back ด้วยเงินจริง อย่างน้อยจำนวนเทียบเท่ากันกับ stablecoin นะคะ หมายถึงว่า อย่างน้อยจำนวนเทียบเท่ากับเงินที่บริษัท stablecoin นั้นนะมีอยู่นะคะ ไม่ใช่แบบเป็นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอ แล้วก็เอ้ามัน back ด้วยเงินจริงไหมอะถ้าตัวนี้มัน back ด้วยคริปโตอีกตัวหนึ่งซึ่งคริปโตอีกตัวหนึ่งก็เป็นของบริษัทเดียวกัน แล้วคริปโตอีกตัวหนึ่งเขียนว่ามีมูลค่าเท่านั้นเท่านี้ ถ้าคริปโตอีกตัวหนึ่งที่ว่านั้นอ่ะ มันจะไปลงทุนในอะไร คนเขาก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งไม่ใช่เหรียญ Frax อย่างเดียวที่เป็น algorithmic แต่ว่าเหรียญ DAI เหรียญอย่างอื่นนะคะ ก็อาจจะแบบ ทำให้คริปโตทั้งตลาดเนี่ยส่งผลกระทบได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะนำมาสู่ราคาคริปโตที่ฉุดลงอย่างแรงนะคะ ต่อไปนะคะ ซึ่งไอการที่ ออกกฎหมายควบคุม stablecoin และอาจจะทำให้คริปโตหลายตัวเสียหายและราคาตกเนี่ย แต่ ทางนี่นะคะ Circle CEO คุณเจเรมี่ อัลแลเนี่ย บอกว่าเห็นด้วยกับกฎหมายนี้นะคะ คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคริปโตที่ back ด้วยเงินจริงมาตลอด ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คนก็จะซื้อคริปโตของคุณเจเรมี่ อัลแลมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ถ้าเรามองด้วยแง่ดีนะคะ ก็คือการที่ภาครัฐออกมา regulate อย่างนี้นะคะ ก็คือมันจะทำให้นะคะ คืออ่ะคริปโตอ่ะมันจะสู้กับ ซี บี ดี ซี ได้นะคะ คือถ้า คนไม่อยากใช้เงินที่มันไม่ดิจิตอลกันแล้วนะคะ แต่คริปโต stable coin แบบแม้แต่ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี หรืออะไรเงี้ย ยังหลุด peg กันเป็นว่าเล่นเลยอะแล้ว อย่างเงี้ย ซี บี ดี ซี มันก็น่าจะมั่นคงกว่าไหม มันก็น่าจะไม่มีวันหลุด peg คนก็มาสนใจ ซี บี ดี ซี มากกว่านะคะ มากกว่าคริปโตที่เป็น stable coin นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ผลดีนะคะ คนควรจะเล่นคริปโตมากกว่าเล่น ซี บี ดี ซี นะคะ เพราะว่าคริปโตมันใช้ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางอันนี้นะคะก็คือ พอออกกฎหมายทำให้ stable coin มัน stable มากขึ้นทำให้ stable coin จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็คุณเจเรมี่ อาแลนะคะ ก็ออกมาทวิตนะคะ คือใช้ทวิตเตอร์เป็นสื่อนะคะ ในการสื่อสารถึงความเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ กฎหมายนี้นะคะก็ ที่ภาครัฐของ America นะคะ จะออกกฎมาควบคุมนะคะ จะทำให้ บริษัทที่ปฏิเสธไม่ทำตามกฎนี้จะถูกปรับเป็นเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ แล้วก็ ทำการถูกขังคุก ห้า ปีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ทาง นี่นะคะ ก็ แกรี่ เกนสเลอร์นะคะ ทาง SEC Chair นะคะ ก็ออกมาพบปะกับ committee นะคะ ทางกรรมาธิการนี้ด้วยนะคะ ในอ่าเขาคือเขาจะมาในวันที่ สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ทาง คนของบริษัท Circle นะคะ อย่างเช่นคุณดานเต้ ดิสปาเต้นะคะ ก็จะไปด้วยนะคะ ซึ่ง อีกเหตุผลนะคะ ก็คือ ทาง Circle เนี่ยเห็นด้วยกับเนี่ยตรงนี้นะคะ เพราะว่า ก็คือ เขาต้องการที่จะแบบให้ ทุกๆพรรคการเมืองนะคะ มา support คริปโตอย่างแท้จริง คือแบบว่า ถ้าสมมุติว่าแบบ ปกติแล้วดูถึงเรื่อง สิ่งที่เป็นมาในอดีตนะคะ อย่างเช่นแบบ เอฟ ที เอ็กซ์ มี connection กับพรรคการเมืองเดโมแครตเยอะมาก หรือแบบ รีพับลิกันน่ะแทบจะเป็นพรรคเดียวเลยด้วยซ้ำที่ทำการแบบทำให้ตู้บิทคอยน์ถูกกฎหมายอย่างเงี้ย แบบเอ๊ะตกลง แต่ละข้างเขาก็แบบอาจจะมี ทางคริปโตที่ชื่นชอบอยู่แล้วหรือเปล่า ซึ่งคริปโตเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ stable หรือเปล่า แล้ว stablecoin ล่ะมันจะแบบ เอ๊ะ มันจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ชอบ stablecoin หรือเปล่าของคริปโตแบบเดโมแครตจะชอบมากหรือรีพับลิกันจะชอบมากหรืออะไรเงี้ย แต่พอมันเป็นกรรมาธิการอะมันมาจากพรรคทุกพรรคจริงๆอะในสภานะคะ แล้วก็คือมันไม่ได้มาจากเสียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วพอแบบกรรมาธิการเขาคุยกันแล้วอะแล้วออกอยากจะออกกฎหมายเนี่ยแปลว่าสสแบบจากทั้งสองพรรคการเมืองนะคะ ออกมาสนับสนุนกฎหมายนี้นะคะ แล้วก็นะคะก็ทาง stakeholder ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็ออกมาแสดงความเห็นนะคะ อย่างเช่น ทางอดีต ซี อี โอ ซี ที โอ ของ Coinbase นะคะ ก็ออกมาบอกว่า คือก่อนหน้านี้ให้ความเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มอ่อนแอแล้วนะ คือมันมีปัญหาทางเศรษฐกิจ มีปัญหาสงคราม มีปัญหาอะไรเงี้ย แล้วก็ดอลลาร์มันก็เริ่มไม่แข็งแรงเหมือนเก่าแล้วนะคะทำให้ คือพอ America ออกกฎหมายนี้มาเนี่ย อาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันมีอิทธิพลมีอำนาจมากขึ้นก็ได้นะคะ